ชาดกชาติที่ 424 กะกัณฏกชาดก แม่ยายหูตึง ศิลปินสมพรน้อยปรารถนาเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้ถือเป็นนิมิตหมายสร้างความดีงามความเจริญก้าวหน้า พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สร้างดอกไม้ลอยพวงมาลัยได้มากมายจากกองดอกไม้กองหนึ่งชั้นใดคนเราเกิดมา แล้วก็ควรใช้ชีวิต หนึ่งนี่สร้างความดีงามให้มากฉันนั้น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ลำดับต่อจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยคนเอ๋ยคนเพิ่นว่าคนเฮานี่มีอาการ32แต่มือเกิดนั้นมา โอ้ยตั้งแต่น้อยจนใหญ่มีอาการนอครบแล้วเอามาใส่ แม่นสุวรรณหนอคนเฮา โอ้ยหนอโอ้ยหนอนา โอ้ยโอ้ย ลันนา เอาล่ะหัดมาฟังเรื่องนี้นิทานเก่ามาเฉลยอีนี้แล้ว เรื่องมันเลยผ้าเลยจังคอยมาดอกลำลองมีเศรษฐีผู้เกียงกองนอกคนรวยเข่าทาเมื่อเนื่องออกจากบ้านไปเยี่ยมดอกหมูกองส่วนมนุษย์ชนาดน้องพัญญาเราถามหา ถามไปถึงคุณยายแม่โตอยู่ใส่บ้าน พ่อชนไปใส่แท้ไทยหันเอาบอกก่อยแนว แม่กะหูนวกซ้ำกะเลยว่าดอกบ่อนาน ผัวมึงออกจากบ้านนั่นไปบวชเป็นพระ ไปธุระนั่นคือคำพูดกันมันของแถม ยายหูตึงได้ฟังแล้วว่าได้ไปบวชเถินห่าง เสียงควนข้างเดือมห้องดอกนี้ไอดอกวีวอน เขาโศกันเซวเซวว่าไปบวชเป็นพระศรีแล้ว เศรษฐีจอมใจแก้วเวลาดีมีข่าว โอ้ยเป็นมงคลแล้วกาเฝ้าไปหาเท่าท่านพระครู เลยเราละบวชจอยยายหูหนวกมาแจง นิทานทำคำสอนบอกหมู่ดอกชาวบ้านสิ่งดีๆยามมีคืออื่นอย่าไล่ลานอป่าปล่อย โอ้ยเป็นมงคลอ่อยต่อยนอในเรื่องดอกข่าวหรือสุภาษิตเพิ่นเว้าคาถาบอกไขขาน ยะถาปี ปุละสาลิสหามหา กาลิยาภาลาคุเล ทางพหูเอวัง ซาเตนะมัจเจนะวัตตพังกุตตะลังพาหูให้เจอจำเอาไว้ สั่ง ดอกพวงมาลาใหม่พวงมาลัยดอกกำคอง มาจากกองดอกไม้ลายล้นจังคอยงาม คนเฮาเกิดขึ้นแล้วให้คุ้มค่าดอกชีวิตสร้างความดีความงามดอกจูดโลดอกกาไว้ ชีวิตมีให้เฮาใส่ทำความดีให้คุ้ม ค่า บุญพลามีสำนีคนเฮานั้น บ่ทอกันแสนลำพัน อ้อย น้อยโอ้ยลันนาม
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สร้างดอกไม้ลอยพวงมาลัยได้มากมายจากกองดอกไม้กองหนึ่งฉันใดคนเราเกิดมา แล้วก็ควรใช้ชีวิต หนึ่งนี่สร้างความดีงามให้มากฉันนั้น